เฮ้ยแกได้ยังไงเนี่ย
เอาแล้วแกมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย
หนูหรอกแกอย่ามาพูดนะใหม่แกไปไหนแกไปไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ แกรู้ไหมว่าแฟนเก่าพี่ลินมันนิสัยไม่ดีแกจะเอามาทำไมแกจะเอามาทำไม
อย่าเอาความจริงมาพูดอย่าเอาความจริงมาพูด
เอาไปเอาไป
แล้วแม่ฟังหนูบ้างไหม ไหม แกเรียนจบแค่ม.3 อ่ะลูกมันก็เลยเป็นแบบนี้
นี่แกพูดอย่างนี้ฉันเหรอ
แล้วแม่ดูสิจบแค่ม.3 ทำไมเป็นสอน
นี่แกมาว่าฉันนะ
แม่ทำอะไรนะแม่ไม่ถอนนะแม่ไม่ถอนนะพี่ลินนะ
เฮ้ยแกได้ยังไงเนี่ย
เอาแล้วแกมาอยู่ตรงนี้ทำไมแกมาอยู่ตรงนี้ทำไม
หนึ่งสองสาม
ไม่พี่ไม่โทษใหม่หรอกนะแต่ใหม่ลองคิดดูนะระหว่างแม่กับผู้ชายใหม่จะเลือกใคร
สองสาม ไม่ เมื่อกี้ทางนี้ใช่ไหมหรือว่า
ทางนี้
มาอยู่นี่เหรออันหนึ่งสองสามไม่ร้อยถึงเวลาก่อนนะลูกนะแล้วใหม่ค่อยมีแฟน
ไม่พี่พาแม่มาแล้วนะคุยกันดีๆนะอย่าใช้อารมณ์แม่ด้วยนะคะ
จ้าจ้าดี ไม่
แม่มาขอโทษ แม่หนูขอโทษนะหนูจะเลิกคบกับผู้ชายคนนั้นนะ
ไม่พูดจริงๆใช่ไหมลูก